ตรงเมื่อกี้ของไม่เยอะพอ
ไม่เปลี่ยนผ้า
เดี๋ยวไปดู market อีกที่หนึ่งเป็นของโซนทาคาเมเช่ เอาอะไร เอารถอะไร
เฮ้ยมันไม่ค่อยกินมาม่าญี่ปุ่น เขาอยากกินมาม่าเกาหลีนะไม่ได้จ้ะ รสอะไรบ้างหรอ อันนี้ไม่ค่อยกินถ้วยแต่ นี่เป็นอะไรอ่ะ มากิน
มีด้านในอีก
ไม่ได้ไม่หรอ
ใช่
ไม่ดีจังนี่เป็นสวรรค์ของคนมาม่า คนที่รักมาม่า
มีอาหารญี่ปุ่นด้านในด้วย เดินไปดูสุดก่อนแล้วค่อยเดินออกมาไหม
นี่ค่ะญี่ปุ่น
เฮ้ย อันนี้เราเอาไปปิ้งย่างโมจิเราอ่ะ
เอาอีกไหม
ถุงหนึ่งก็ได้ ถุงเดียวพอ แล้วก็มีตรงนู้นอีก เดินดู นี่อ่ะเมียเดินไปตรงนู้นจะว้าวหน่อย ตรงนั้นจะเป็นส่วนของอาหารญี่ปุ่น
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ มีหลายเมียอย่าดูให้ทั่วก่อนลูกแล้วก็ดูว่าจะทานอันไหน มีหลายโซนมาก
บ้านแซลมอน ไม่รู้แซลมอนจริงหรือดอน กินได้ไหมแซลมอนอันเนี้ย
ได้ จะกินหมูปิ้งเหรอ
เปล่า
อ่ะเดินวนดู
มีอันนี้ด้วยอ่ะคุณ
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้คือเนื้อวัวนำหมูแล้วก็เนื้อวัวนะ
อ่า ถ้าสติกเกอร์สีเหลืองจะเป็นหมู แล้วถ้าสีน้ำเงินจะเป็นวัว
อันนี้คือวัว วัวอันนี้หมู
ใช่
อันนี้วัวแต่อันนี้ไม่ติดสติ๊กเกอร์
อ้าวอันนี้เป็นเนื้อเกรดใช่ไหม เนี่ย A4 เนื้อเป็นแบบ A4 A5 A3
อันนี้นะ
นี่หมายถึงอันนี้
โอ้ น่ากินเต็มเลย
มีในตู้อีก อ่ะ เมียพาดูในตู้หน่อย
อันนี้คืออะไรอะ
เนื้อไงแต่ว่านี้เป็นแบบว่า
เป็นโร อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
อ่ะ ลองดู
อันนี้เป็นปลอมหรือจริง
ปลอมนะอันนี้เป็นแบบว่าผลไม้ปลอม มีตรงนู้นค่ะ
ไม่ได้ อันนี้คือเนื้อหมูนะก็คือตรงแบบเนื้อหมูอะไรแบบนี้ ส่วนตรงนี้เป็นเนื้อไก่
มีชีสอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็น
อ้าวบีชีส มีบีมีบู ครบเลยเนี่ย blue cheese blue cheese บีชีส
อันนี้กูรู้เหรอ ของเล่นมาก
อันนี้คืออะไร
แก้มปลา
อุ้ย
นี่100 เดียวบูชี
100เดียวเหรอ
เออเอาวะกูอยากกิน
เอาดิ
เดี๋ยวเลือก เอ๊ะอันนี้ดีกว่าดูแม่งดูแบบในนี้ดีครับดี
บีด้วยไหมบีราคาเท่าไหร่บีชีส
108 บาทเดี๋ยวลองเอาไปชิมเดี๋ยวกินเลย อันนี้92 บาทคือเขาจะชั่งกิโลมาแต่ละราคาไม่เท่ากัน
ช่างกรัม
เออชั่งกัน
เมียจะเอาปลาไหลเหรอ
โอ้ไม่
ถ้างั้นวางถ้าไม่กินอย่าหยิบมา เดี๋ยวเดินดูไปก่อน
ไปต่อนะคะนี่ก็คือปลาไหล
ใช่ค่ะ
คนที่ชอบกินปลาไหลคนที่ญี่ปุ่นก็จะชอบกินปลาไหล
ปลาไหลมีเป็นตัวเลย หรือเมียจะเอาเป็นข้าวหน้าแบบนี้
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน
ตรงนี้หนูจะเป็นแบบว่าเลือกหยิบได้ก็จะคือถ้ามีสติกเกอร์สีเหลือง20 บาทถ้าไม่มีสติกเกอร์คำละ10 บาทเมียก็อยากได้แบบไหน
อันนี้ก็คือส่วนสติ๊กเกอร์ได้20 บาท
ใช่ถ้ามีสติกเกอร์20 บาทถ้าไม่มีสติกเกอร์10 บาทหรือว่าจะกินเป็นกล่องด้านนู้นนู้นนู้น
ดูไปแล้ว
เมียอยากกินแบบนี้เหรอ
ก็อยากกินแบบคำๆ
ใส่กล่องค่ะลูก นู่น
มีใครจะช่วยถือ
อามป้าถือให้แล้วหนูถือกล่องแล้วก็หยิบที่คีบใส่เอา
ใจเย็นๆอันด้านไหนอันนี้ใช่ไหม
กินป่ะปลาหมึกดอง
ก็กินก็หยิบมาดินี่ลูกก็หยิบของลูกอยู่เนี่ย
อ้าวเธอไม่กินเหรอ
ให้ลูกหยิบก่อนเลย
ไม่รู้จะได้ไปตรงไหน
<laughs> ก็เธอไม่ไหวก็ไม่เดินก็อยู่แค่ไอคอน
อยู่แค่นี้นะ
แผนจริงๆของเราก็คือตอนแรกว่าจะพานั่งเรือพาทุกคนนั่งเรือของท่าเรือไอคอนแต่มีดันเกิดเหตุประจำเดือนมาแบบว่าไม่คาดฝันก็วันนี้ก็คง จบแค่ใน IconSiam นี่แหละก็เลยมาหาของกินตรงนี้เลย
แต่ทุกคน เมื่อกี้ที่ไม่ซื้อเกงในเพราะว่าไม่ได้ใส่เกงใน <laughs> ไม่ก็คือกางเกงแบบนี้
น่าเกลียด ต้องบอกกล้องด้วย
อ้าวไอ้เนี้ยก็เผื่อบางคนแบบว่าอ๋อมันไม่ต้องใส่หรอกมั้งคือแบบพอใส่กางเกงแบบนี้มันสบายมันไม่จำเป็นต้องใส่แล้วเพราะมันรัดแล้ว
อ๋อ
เออมันก็แนวฝรั่งปะวะ
อ่ะเธอจะซื้อกับลูกป่ะนะกล่องอยู่กับลูก เดี๋ยวเธอจะซื้ออะไรอานำไปเลย
นี่เมื่อกี้ได้อันนี้มา
ตอนนี้ได้มาอะไรบ้าง
อันนี้ beef cheese แล้วก็อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ชีส อันนี้คือจะกินเปล่าๆแต่กินเลยก็เลยเอาชิ้นเล็กกินด้วยปะ
เอาอะไร
แซลมอน
เอาแซลมอนโอเค
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้อย่ากินไม่หมด
ไข่ม้วนหน่อยไข่ม้วนไหม
ใส่ไข่ม้วน
มีเอาอะไรปลาหมึกดอง
เฮ้ยเธอไปเอาตะกร้าปะ
แล้วก็อยู่ไหน
เนี่ยเอานี่มาวางก่อนเดี๋ยวถือให้
เป็นไงบ้างมีนา
ยังไม่ทันกินเลย
จะหกอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ทันกินเลยแกะออกมาทีหกเลย
รอ
มี กล่องนี้ราคา380 บาท
เอาแกะหน่อยมันจะเอาน้ำจิ้ม
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เป็นอะไร
อันนี้กุ้ง
อันนี้เป็นกุ้ง
หวาน
กุ้งมันกุ้ง
150
แล้วอันนี้คืออะไร
กุ้งหวาน 150มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 ตัว150
อร่อยดี
บาท
เดี๋ยวต้องชิมดู
อันนี้ก็จะเป็น ทาโกะ130 บาทเป็นปลาหมึก
ปลาหมึกดอง
ปลาหมึกดอง
ใช่แล้วก็จะมีบลูชีสน้ำหนัก80 กรัม100 บาท
ตอนนี้ไม่กิน <laughs> อันนี้ค่ะ
แล้วก็จะมี บีชีส อันนี้กี่กรัม58 กรัม92 บาท ของมีอาจะเป็นถ้าเกิด อะไรนะมีสติกเกอร์20ใช่ไหมถ้าไม่มีสติกเกอร์10 บาทเป็นไงอร่อยไหม10 บาท
อันนี้20
แล้วเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย มันข้าวมันรู้สึกว่ามันอร่อย
อ้าวเหรอ โอเค
แต่ข้าว ถ้าข้าวที่กินที่บ้านมันจะเม็ดใหญ่กว่านี้
วันนี้ตอนนี้ปิ้งกินไอ้นี่บีบอะไรวะ
บีชีส
บีชีสเออ เอามึง ปิดหูกลางอ่ะ เนี่ยอันนี้ปิ้งซื้อมามัน กี่กรัมวะ 0.058 กรัม
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อันนี้คือแกะไปแล้ว แล้วอันนี้พอมันแกะใช่ปะแม่งน่าจะต้องกินให้หมด แต่ก็คือก็กะไว้อยู่แล้วแล้วถึงซื้อชิ้นเล็กเพราะว่าจะกินให้หมดคนเดียว
อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะพูดถึงอันนี้ก็ไม่เล็กนะ
เหรอวะ แต่คืออันนี้มันเป็นของแฟรงค์เนี่ย
กินหน่อย
อ้าวมาก็เก็บตัวเองอ่ะ
คืออร่อยมากอ่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มก่อนเนี่ย ถึงแล้วก่อน
งั้นมาก็ต้องใส่น้ำห้ามโดนมัน กินน้ำ
เอาป่ะ ไออันนี้มันนมมากเลยเว้ยคือแบบแม่งอร่อย ไม่เลี่ยน
แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันเลี่ยน
อันนี้มันละลายแล้วไง เดี๋ยววางก่อนแป๊บนึง
ละลายเป็นเหลว
อ้าวข้าวผม
กินได้กินได้
นี่ใส่วาซาบิไปแล้ว
มา นี่เราก็จะไป
หนูก็กินตรงนี้สิป้าจะจิ้มวาซาบิอันนี้
เข้มตรงไหน
กินด้านนี้ดีกว่าถนัดกว่า
ให้มันกินด้านไหน
นี่ไงไม่มีวาซาบิ
โอ้ย
ภาษาญี่ปุ่นก่อนทานอะไรนะ
อาชิวะ
คันซามิดาใช่ไหม
กระโดดคนนึกพี่โอเอาไม่ใช่โดโนบิตะมา กินข้าวก่อนนะคะ วาซาบิ
อันนี้คือ หวาน
มา ยังไงเดี๋ยวข้าจะบี
แต่คือหอมหอมอยู่นะมันแบบ เนี่ย
อ๋อ
มันสดอยู่ เดี๋ยวลองชิมดู คือกลิ่นนะกลิ่นมันสด
นี่จะวาซาบิ
ขอใช้มือเลยแล้วกัน
มันเริ่มจากหลัง
แล้วดูสภาพชีสเธอดิ
นะ คือเขาไม่ทำให้เสียชื่อ ทำไม
อิว
เดี๋ยวกูกินต่อแกะเลย
เฮ้ย
ขอยืมตะเกียบหน่อย
คืออันเนี้ยแบบกุ้งหวานสมราคาเลย อร่อย ไม่เหม็นคาวไม่อะไรเลยนะ นี่เขาเรียกว่าอะไรวะชิปปิ้งซาซิมิ
โอ้โห
เราเรียกกุ้งหวาน
คนญี่ปุ่นตลกเลย อืม อร่อย ไม่เลี่ยนนะ
ส่วนอันนี้คือหมึกดองเมื่อกี้
มาแต่กินของมีฉันก่อน
โชว์ชีสหน่อย นี่อะไร blue cheese
บี
บีชีส
ใครที่ชอบกินกุ้งก็มาอันนี้ได้เลย มาแล้วจ้า
ไม่ใช่สายชีสอะแต่ก็กินได้นะ
มันออกนมเยอะนะ
อืม
ไม่
ไม่ได้แบบว่าไอ้กลิ่นผะอืดผะอมอะ
เออ
ปกติเวลากินแล้วมันผะอืดผะอมเพราะเราต้องบอกว่าเราไม่ใช่สายชีสนะจะมีแค่แม่กับลูกเท่านั้นที่เขาแบบสายชีส
อืม
แบบนม
วางไว้นะ
เออ
ทุกคน
เออแต่จะเขียวก็ผิดได้
ไม่อันนี้มันถนัดกว่าอันนี้มันมีมุม
ส่วนอันนี้ คือบอกเลยไอ้ปลาหมึกเนี่ย มัน
อร่อย
ไม่ค่อยเผ็ดนะ เขาดองดีแต่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แล้วก็มีวาซาบิดองให้ด้วย
กุ้ง
เพราะตอนนั้นแบบตอนที่เคยไปกิน มันรู้สึกมันจะเผ็ดเผ็ดกว่านี้เออแต่เนี้ยมันไม่ค่อยเผ็ด
เคยไปกินที่ไหน
มัน ฮะ
ต้องบอกว่าเคยไปกินที่ไหน
อ๋อ เคยกินที่ของที่ญี่ปุ่นแล้วก็ของที่แบบสั่งของที่บ้านมาที่เป็นของญี่ปุ่นอ่ะเออที่เขาสั่งมาที่บ้านไงคือมันจะมีรสชาติแบบกินแล้วมันเผ็ดกว่านี้อืม
วาซาบิดอง
เออ
ใช่ปะ
ไม่ไอตัวปลาหมึกอ่ะที่ในน้ำอ่ะอันนี้มัน
ก็น้ำมันเป็นวาซาบิดองวะ
เออ แต่อันนี้มันจะแบบว่าไม่เผ็ดมากแต่เขาก็จะมีแบบวาซาบิดองให้เนี่ย
ต้องใส่มันชูบิเพิ่มไหม
อืมไม่เหมือนกัน แต่ว่าปลาหมึกอะไรเงี้ยสดกรอบอร่อยแค่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าที่เคยกินมาแค่นั้นเอง อ่ะแล้วของมึงอ่ะ
อ่ะปลาหมึกบาส
เธอก็ได้เผื่อมีเด็กดู
อืม
ของเธอของเธอเรียกมึงแบบว่าเผื่อเยาวชนดูอยู่
เออของเธอเอาของเธอ จริงๆมึงก็มันก็เป็นคำแบบสมัยก่อนแบบว่าถ้าอ่านสุนทรภู่เขาก็ใช้กันแบบนี้ป่าวะ มันไม่ได้อรรถรสในการคุยอ่ะเออเอาง่ายๆแล้วอย่างเวลาแบบก็คุยกันแบบนี้แบบวะนี่ฉีก
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
คือจริงๆมันจะเป็นก้อนแต่นี่เขาตัดแบ่งมา แล้วมันละลายแล้วเพราะมันไม่แข็งแค่นั้นแหละ ไม่อะไร
มันไม่เย็น
เออไม่เย็นพูดผิด
นี่ไงจิ้มด้วยกันตรงเนี้ยไม่มี
ไม่มันเป็นวาซาบิ
อ๋อ ก็ถามว่าอันเนี้ยมันอ้วนไหม คือถ้าไปอ่านจริงๆอ่ะ มันไม่อ้วนเลยเว้ยถ้าชีสมันดี อืม
มันมาจากนมเหรอ
เพราะมันมาจากนม เนี่ย เพราะอันนี้เรากินเรา คือปกติที่บ้านอะจะซื้อแบบไว้หลายๆกล่องจะตัดมาแบ่งแบ่งแบ่งใช่ป่ะเอาไว้กินกับพวกแบบขนมปังหรือว่ากินกับ อะไรนะที่เราชอบกินซาวโดอ่ะอืม เนี่ย แล้วก็จะตัดเป็นชิ้นลูกเต๋าลูกเต๋าเงี้ยแล้วก็กินกับไอ้พวก sourdough แต่อันเนี้ยคือแบบรสชาติมันนมชัดเจนมาก อืม ก็เวลาสมมติว่าใครอยากจะกินเนี้ยก็ต้องหาดีๆหาดูแบรนด์อ่ะเออมันจะได้แบบไม่อ้วน
แล้วมันมีกลิ่น
เออแล้วถ้ามันมีกลิ่นอืออมด้วยนะ
ไม่ใช่อันนี้นะ
อืม แต่ไม่ใช่อันนี้นะเว้ย
ขอลองจิ้ม
อืม
น่าความได้กิน
นี่
อยากลองกิน
แต่ที่ชอบมากินอาหารญี่ปุ่นที่เนี่ย เหตุผลง่ายๆเลยเพราะว่า มันเป็นห้างญี่ปุ่นถ้าเขาทำของไม่สด ของไม่ดีมันก็เสียชื่อเขาอะ แต่อันนี้มันสดแล้วข้าวอะข้าวรสชาติคือแบบเราชอบข้าวแบบเนี้ยคือข้าวมันดีอะ ส่วนเรื่องราคาวัตถุดิบอะ จะแพงหรือจะถูกเนี้ยแล้วว่ามันอยู่ที่วัตถุดิบมากกว่า แต่ถามว่าสำหรับเซตเนี้ยเท่าไหร่นะ360 บาท สำหรับเรานะเว้ย ไม่แพง
อืม อันเนี้ย
อ่ะอันเนี้ย ไม่แพง
เฮ้ยนี่เอาอันนี้ขึ้นไปก่อนได้ มันเป็นอะไร
นี่อันนี้เมื่อกี้ไปซื้อมาเป็น ฮอกไกโดซอลต์ครีมนี่ด้านหลังเลย
โอเค
อันนี้เมื่อกี้ซื้อมา2คน198 บาท
นี่ อีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
อร่อยตรงนี้ อร่อย
มันมีรสเมลอนด้วยเหรอเว้ยแต่ว่าไม่ชอบ
เมลอนผสมนม
คืออร่อยอ่ะ เห็นไหม กับหอมนมมันหวาน อ่ะ
อร่อย
เออ อืม อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
99 บาท
ดีมาก
มันมี
มันหอมนมมาก
รสชาติแบบอร่อย
เนื้อมันแบบเนียนๆเนาะ
อันนี้แบบใกล้เคียงกับของที่ญี่ปุ่นมาก
ไม่เคยไปเลย
อ่ะไปไม่เคยไป
ไม่เคยมีไปกับคนอื่น
ไม่เมื่อก่อนก็ชอบเที่ยวอยู่เลยมันใกล้เคียงกับของที่ญี่ปุ่นมากแต่ของญี่ปุ่นเขาจะมีความแบบ นุ่มนุ่มกว่านี้นิดนึงอ่ะ
มันเลียจนให้มันเป็นรูปทรง
ไปไหนต่อ
อ๋อเมื่อกี้จะไปไอ้นี่สตาร์บัค
อืม
อ้าว
เจอกันอีกทีสตาร์บัคเลย
อืม
ขึ้นบันไดเลื่อนมาที่ชั้น 7 เราก็จะเจอกับ Starbucks เลยนะครับ มีน้ำพุด้วย สวยเนาะ เดี๋ยวหมามีต่อคิวรอสั่งกาแฟอยู่ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูกันว่าใน Starbucks สาขานี้มีอะไรบ้าง แต่อย่างที่เห็นว่าใหญ่มาก 2 ชั้นด้านหลัง แล้วก็จะมีโซน outdoor ด้านนอกอีก ไปดูข้างในกันดีกว่า
ค่ะ เอาเถอะ
เป็นไงได้อะไรมา
รอคิวก็
ทำอะไรบ้างบัตรสมาชิกเหรอ
มี เออก็พอดีชอบสั่งออนไลน์เห็นมันเขาให้สแกนก็เลยลองสแกนเข้ามามันจะมีแอปของ Starbucks อยู่เนี่ย เนี่ย
แล้วเป็นไง
แล้วเขาก็บอกว่าครั้งเนี้ยแบบสมัครครั้งแรกใช่ปะมันยังไม่ได้ ไม่ได้สะสมคะแนนเพราะต้องลงทะเบียนก่อนเพราะเราเพิ่งได้บัตรมา แล้วก็ค่อยมาสะสมคะแนนแต่ว่าก็สามารถซื้อในบัตรได้เลย
แล้วบัตรมีอะไรบ้างได้อะไร
เขาก็บอกว่า คือเราก็ไม่ได้ถามว่าคนแม่งก็เยอะอะเยอะมากอะเออแล้วเขาบอกว่าให้ดูรายละเอียดในนี้ อืม
ระหว่างรอกาแฟเดี๋ยวพาทุกคนไปทัวร์ชั้น 2 ใหญ่มาก
คือสาขานี้คนเยอะมากยืนปวดท้องปวดเอว
ที่นี่ใหญ่สุดไหม
เขาว่าใหญ่สุด
ใหญ่สุดในประเทศ
ในประเทศไทย
ก็คือที่นี่เลยใช่ไหม
อืมแต่ว่าอันนี้ ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องไปที่อะไรนะจีนว่าตอนนั้นที่อยู่ปักกิ่ง
อ๋อที่ใหญ่ที่สุด
เอ้ยเซี่ยงไฮ้
ระดับโลกใช่ไหม
เออน่าจะเซี่ยงไฮ้
น่าจะอยู่ที่จีน
เซี่ยงไฮ้แบบไม่แน่ใจ
โอ้ อ่ะ
อันนี้คือ ชั้นสองใช่ไหม
เดี๋ยวคลิปมาเธอเดินนำเลย มีห้องประชุมด้วยนะ ห้องประชุมอยู่ด้านนี้
โอ้ ดีขึ้นนะ
ตรงนี้เป็นส่วนของห้องประชุม ใช่ก็ห้องประชุมไง
เออคือ
อ๋อห้องประชุมมีสองห้อง มีโซนให้นั่งทำงานด้านบน
มีที่ชาร์จอะไรนะชาร์จไฟเรียบร้อย
เออนั่งนานได้เลยเอาคอมพิวเตอร์มานั่งทำงานได้
เหรียญ
มองออกไปเห็นวิวแม่น้ำ
โอ้โหเปลี่ยนที่นั่ง
นั่นคือเรือไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ใช่เรือไฟฟ้ามันอยู่ที่นู่นแต่ว่าตรงนี้ไม่รู้ว่าใช่อันนี้ไม่น่าใช่ไฟฟ้าเรือไฟฟ้ามันอยู่ที่คลองแสนแสบ
อืม
อันนั้นคือมานี
เอาไปลงไปข้างล่างเลยเหรอลูกรอนาน
ไม่จะ ระวังสะดุด สุดตรงที่สีเขียวกัน แต่ก็ไม่ร้อน
ไม่ร้อน เออ นี่ ที่นี่เขาจะมีสัญญาณเรียกแบบนี้นะ ขึ้นไฟเดี๋ยวไปรับกาแฟก่อน มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นอเมริกาโน่ ไม่ได้เลือกเมล็ดใช่ไหม
ไม่เป็นปกติ
แล้วเนี่ย ลาเต้ร้อน
เออ
ของมามิ ชิมกัน นี่ให้กิน ก็ทั่วไปนะแต่ที่เราเดี๋ยวนี้กินแบบเนี้ยแล้วเราก็ จริงๆเราทำคั่วกาแฟส่งตามร้านด้วยนะเราก็บอกตามตรงนะว่าเราก็พยายามทำให้มันใกล้กับของเขา เมื่อก่อนเราก็คั่วสไตล์ที่มันเป็นแบบ specialty ที่กาแฟแบบผลไม้เลยมี fruity มี ไม่ขมไม่ smoke อะไรที่แบบว่าเป็น defect coffee อย่างเงี้ยก็จะไม่ทำแต่พอไปสักพักหนึ่งอะร้านที่เป็นแนวนั้นที่เราส่งอยู่อะยอดก็จะเริ่มแบบตกลงตกลงตกลงแล้วก็ส่วนร้านที่เป็นแบบเน้นแบบมีกลิ่นคั่วมีกลิ่น smoke อะไรอย่างเงี้ยร้านเขาขายดีขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นแล้วพอมากินของ Starbucks เขาไม่ได้เป็น specialty จ๋าที่มันแบบ กาแฟเขามีความ เข้ม ขมนิดนึงคาราเมลและที่สำคัญไฮไลท์เรารู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์อะก็คือมันจะมีกลิ่นคั่ว มันจะเป็นเหมือนกลิ่นควันๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นตามชากาแฟของ SCA หรือว่า Specialty Coffee เขาจะบอกว่ากลิ่นควันเนี้ยเป็นแบบ defect ใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าพอทานนะมันคือกาแฟมันควรจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชอบที่จะเป็นแบบนี้ หรือว่าคนอื่นชอบแบบไหน ชอบที่มันเป็นผลไม้เลย ไม่ขมเลยอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบ กาแฟในภาพจำอ่ะมันควรจะต้องมีความขมอยู่บ้าง ไม่ใช่ไม่ขมเลย